นะคะ
หลายท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตาปีที่แล้วก็รับแล้วปีนี้ก็รับอีกนะครับเนื่องจากว่าคุณวุฒิ MDRT เนี่ยต้องรักษามาตรฐานอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ มองไปทางด้านซ้ายนะคะ ยังไม่ยุบเลยนะคะ แถวตอนนี้นะคะ ยังยาวนานนะคะ
ครับ
เราก็ยังคงอยู่กันที่คุณวุฒิ MDRT นั่นเองนะคะ ซึ่งผู้รับรางวัลของเราก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆปีเลยนั่นเองนะคะ
นะครับและเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับก็มาจากโครงการ เอ็กซ์ พาครูนะแล้วก็ติดคุณวุฒิ MDRT แล้วก็จะเป็นแม่แบบที่ ดีต่อ ๆ ไปให้กับรุ่นน้องหรือว่านักขายที่เขากำลัง qualify MDRT อาจจะเกือบได้ปีหน้าหรือว่าปีนี้เราต้องพิชิตให้ได้แน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรามาพูดถึงกฎเกณฑ์กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคุณวุฒิ
อ่าฮะ
MDRT มาตอกย้ำทุกท่านกันอีก
ครับผม